ท่ามกลางตลาดที่เต็มไปด้วยผู้คนขวักไขว่เสียงเร่ขายของปะปนกับเสียงรถมอเตอร์ไซค์ที่ดังกระหึ่ม หญิงสาวคนหนึ่งในเสื้อเชิ้ตสีขาว กางเกงยีนสีเข้ม ใบหน้าที่แต่งแต้มเพียงบางเบาแต่เปรไปด้วยน้ำตา กำลังนั่งคุกเข่าอยู่หน้าศาลเจ้าเล็กๆ ที่ตั้งตัวอยู่ใต้ร่มเงาของต้นโพ เธอก้มศีรษะหลังต่ำ พนมมือแน่น ตัวสั่นไหวขณะเปล่งเสียงสวดวิงวอน ผู้ขายของรอบๆมองเธอด้วยแววตาประหลาด ผู้สูงวัยบางคนเพียงแค่ส่ายหน้า กระซิบสิ่งใดบางอย่างที่ฟังไม่ถนัดไม่มีใครถ่ายรูป ไม่มีใครอัดคลิป มีเพียงเสียง ลมยามเย็น และเสียงสะอื้นของคนที่กำลังสำนึกผิด ขอต้อนรับคุณลุงคุณป้าทุกท่านเข้าสู่ สุขใจในบั้นปลาย คุณลุงคุณป้าเชื่อไหมว่า การกระทำที่โอหังเพียงครั้งเดียวต่อสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อาจนำไปสู่หายนะทั้งชีวิตได้ในพริบตา คำพูดล้อเล่นเพียงประโยคเดียว หรือการเตะโดยไม่ตั้งใจในที่ที่คนเขาพบูชา บางครั้งอาจเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เขาเรียกว่ากรรม หากเรื่องราวนี้ทำให้คุณลุงคุณป้าฉุกคิด กรุณาช่วยแชร์และกดติดตามช่อง สุขใจในบั้นปลาย ด้วยนะครับ เพราะบางที เพียงการฟังแค่ครั้งเดียว ก็อาจช่วยให้ใครบางคนหยุดคิดได้ก่อนจะสายเกินไป นันติกา อายุ 27 ปี อาศัยอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี หนึ่งในจังหวัดภาคอีสานที่มีชื่อเสียงเรื่องวัดเก่าและวิถีชีวิตที่ผูกพันกับจิตวิญญาณ เธอเป็นเจ้าของร้านขายเครื่องสำอางออนไลน์ที่มีชื่อเสียงในหมู่คนรุ่นใหม่ มียอดติดตามเกือบครึ่งล้านคน คลิปแนะนำการดูแลผิว การแต่งตัว และการใช้ชีวิตเชิงบวกของเธอได้รับยอดชมหลักหมื่นในแต่ละวัน ในกลุ่มผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ชื่อของนันติกาถูกยกย่องว่าเป็นต้นแบบของความสำเร็จ สวย เก่ง และเปี่ยมด้วยแรงบันดาลใจ เธอไม่ได้ขายเพียงแค่เครื่องสำอาง แต่ยังได้รับเชิญไปออกรายการทอล์กโชว์และรายการโทรทัศน์ท้องถิ่นอยู่บ่อยครั้ง เพื่อแบ่งปันเส้นทางจากนักศึกษายากจนสู่การเป็นเจ้าของธุรกิจสาวที่กล้าหาญ นันติกาเข้าใจดีว่าจะทำให้ตัวเองเปล่งประกายได้อย่างไร ทั้งในภาพลักษณ์และคำพูด ผู้คนรักเธอเพราะความมั่นใจ และเธอเองก็เชื่อมั่นอย่างแน่วแน่ว่า ความสำเร็จทั้งหมดที่เธอมีนั้นมาจากมันสมองและความพยายาม ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาอำนาจลึกลับใด ๆ ในวันที่10ค่ำวันที่หลายคนเรียกว่า วันพระพุธหรือวันไหว้พระเงินพระทอง นันติกาตอบรับคำชวนของเพื่อนให้ไปที่ศาลเจ้าเล็กๆใกล้ตลาดกลางคืนเพื่อขอพรรับปีใหม่ แม้จะไม่ค่อยเต็มใจนัก แต่เธอก็ยอมไปด้วยเพราะความอยากรู้อยากเห็นและอยากได้ภาพใหม่ไว้โพสต์ลงโซเชียล ไม่มีใครรู้เลยว่า การแวะเข้าไปเพียงชั่วครู่ในครั้งนั้น จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ไม่มีใครคาดคิดในชีวิตของเธอ ทันทีที่เธอเหยียบเข้าสู่ลานศาลอันแคบ ซึ่งเต็มไปด้วยควันธูปที่ลอยอ้อยอิ่งจากกระถางธูปแดงฉาน แววตาของนันติกาก็แสดงความเฉยชาอย่างชัดเจน ตรงหน้าเธอมีชาวบ้านธรรมดาธรรมดา หญิงชราผมหงอกกำลังปักธูป ชายขายของข้างทางยืนพนมมือสวดเบาๆ และเด็กหญิงตัวเล็กคนหนึ่งกำลังจัดจานขนมกล้วยบนถาดเครื่องสังเวยให้เรียบร้อย บรรยากาศเงียบสงบและเต็มไปด้วยความเคารพแผ่คลุมทั่วลานเล็กๆนั้น แต่นันติกากลับแตกต่าง เธอยืนอยู่ด้านหลัง กอดอก แล้วยิ้มมุมปากเมื่อเห็นเพื่อนของเธอกำลังยกมือไหว้อย่างตั้งใจ เธอก็โน้มตัวไปกระซิบด้วยน้ำเสียงล้อเลียน ยุคนี้แล้วนะยังจะเชื่ออะไรแบบนี้อีกเหรอ ขอพรสู้ยิงแอดให้ตรงกลุ่มเป้าหมายก็ไม่ได้ การขายของมันอยู่ที่กลยุทธ์กับคอนเทนต์ ไม่ใช่การบนบานให้มีออเดอร์ เพื่อนของเธอสะดุ้งเล็กน้อย และกระซิบเตือนเบาๆว่า เงียบหน่อย ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะ แต่นันติกาก็เพียงแค่ยักไหล่กวาดตามองไปรอบๆสำหรับเธอ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นต่อหน้าการถวายขอองค์ การจุดธูป การอธิษฐานล้วนเป็นเรื่องล้าสมัย เธอไม่รู้เลยว่า ในขณะนั้นเอง ท่ามกลางความเงียบ มีดวงตาคู่หนึ่งที่ชราภาพกำลังจ้องมองเธออยู่นานแสนนาน ไม่ใช่ด้วยความโกรธ แต่เต็มไปด้วยความเสียดายอย่างสุดซึ้ง ขณะที่เดินผ่านทางเข้าหลัก ซึ่งตั้งวางถาดเครื่องสักการะขนาดใหญ่3ถาด มีธูป ดอกไม้ ผลไม้และรูปปั้นเซรามิกสีขาววางเรียงราย นันติกาก็เดินไปพร้อมกับก้มดูโทรศัพท์ลมเย็นเบาๆพัดผ่าน ทำให้ชายเสื้อของเธอพลิ้วไหว และในจังหวะนั้น ส้นรองเท้าสูงแหลมของเธอลื่นเล็กน้อยบนอิฐที่โค้งทำให้จังหวะการก้าวเท้าผิดไป แม้เธอจะหมุนตัวตามสัญชาตญาณและไม่ล้มลง แต่จังหวะนั้นเอง ส้นรองเท้ากลับไปเตะเข้าที่ขอบถาดเครื่องสักการะทองเหลืองที่วางชิดฐานบูชาโดยไม่ตั้งใจ เสียงกระทบโลหะดังชัดเจนท่ามกลางบรรยากาศเงียบสงบ ถาดสักการะเอียงออกจากที่ กล้วยสองผลกลิ้งตกลงพื้น และรูปปั้นเทพเจ้าเงินทองสูงประมาณ 20 เซนติเมตรล้มลงกับพื้นกระเบื้อง แตกออกเป็นสองท่อน ไม่มีใครร้องตกใจ แต่ทุกคนรอบข้างก็ชะงักลงทันที สายตาทั้งหมดหันมามองเธอ ไม่ใช่ด้วยความโกรธ แต่เต็มไปด้วยความเงียบที่หนักอึ้ง สักพักหนึ่ง ชายชรารูปร่างผอมในเสื้อผ้าสีซีดก็เดินออกมาจากด้านข้างของศาลเจ้า เขาคือผู้ดูแลศาล อยู่ที่นี่มานานเกือบ 20 ปี ทุกคนในตลาดกลางคืนรู้จักเขาดี เสียงของเขาเบา แหบพร่า แต่ไร้ซึ่งความตำหนิใดๆ หนูเอ๋ย ที่นี่เป็นสถานที่ที่คนมอบจิตศรัทธาเอาไว้ ถ้าเผลอไป ก็ควรจะกล่าวขอโทษ หรือกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สักคำ นันติกามองเขาด้วยสายตาของคนรุ่นใหม่ที่ไม่เข้าใจสิ่งเก่าแก่ และตอบกลับด้วยท่าทีที่ชายชราไม่คิดว่าจะได้เห็นในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เช่นนี้ เธอขมวดคิ้วเล็กน้อย คล้ายรำคาญเรื่องไม่เป็นเรื่อง เธอก็มองเศษรูปปั้นที่แตกอยู่ที่พื้น และเงยหน้าขึ้น น้ำเสียงเฉยชา ฉันจ่ายเงินให้ก็ได้นี่ จะเรื่องใหญ่ไปทำไม เพื่อนที่มากับเธอดึงแขนเสื้อเบาๆ สายตาเต็มไปด้วยความกังวล แต่นันติกาก็สะบัดแขนออก พร้อมกับหมุนส้นรองเท้าบนพื้นกระเบื้องราวกับจะตัดขาดทุกอย่าง ไม่มีคำขอโทษ ไม่มีการก้มศีรษะ ชายชราผู้ดูแลศาลยังคงยืนนิ่ง ไม่ดุไม่ว่า แค่มองตามเธอด้วยสายตาเศร้าและหนักแน่น บางคนในละแวกนั้นเพียงส่ายหน้าเบาๆ บางก็ถอนหายใจ แต่ไม่มีใครพูดอะไรอีก ไม่จำเป็น ขณะที่เธอหันหลังเดินออกจากศาล นันติกายังแค่นหัวเราะเบาๆ ราวกับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นแค่เรื่องตลก เธอไม่รู้เลยว่า รอยยิ้มนั้นท่ามกลางสถานที่ที่คนอื่นเอาแต่ก้มศีรษะและพนมมือได้หว่านเมล็ดแห่งพายุที่กำลังจะมา อย่างเงียบงัน โดยไม่ทันตั้งตัว เพียงแค่2 วันหลังจากการไปศาล นันติกาก็เริ่มสังเกตเห็นสิ่งแปลกประหลาด ออเดอร์เครื่องสำอางที่เคยส่งขายได้เรื่อยๆเริ่มมีลูกค้ายกเลิกติดต่อกัน บางคนบอกว่าส่งสีผิด บางคนบอกว่าสินค้าเปิดฝาแล้ว ทั้งที่เธอมั่นใจว่าตรวจสอบทุกชิ้นอย่างดี ทุกสายโทรจากขนส่งกลายเป็นเสียงเคาะเบาๆที่ทิ่มแทงความมั่นใจของเธอ เงินคืนจากลูกค้าก็เริ่มถูกธนาคารอายัดไว้ด้วยเหตุผลว่าตรวจสอบธุรกรรมผิดปกติ นันติกาโทรหาคอลเซ็นเตอร์ได้คำตอบกำกวมแล้วถูกโอนไปยังแผนกอื่นซ้ำแล้วซ้ำอีก ความรู้สึกว่ากำลังสูญเสียการควบคุมค่อยๆ คืบคลานในใจเธอ แต่เธอก็ยังพยายามสงบใจ บอกตัวเองว่า คงเป็นระบบขัดข้อง พรุ่งนี้คงหาย แต่พอถึงวันที่3ทุกอย่างไม่เพียงไม่ดีขึ้น กลับพังทลายเร็วกว่าที่เธอคาดไว้ บัญชีโฆษณา Facebook แหล่งรายได้หลักของร้านถูกระงับทันที ไม่มีอีเมลแจ้งเตือน ไม่มีคำอธิบายชัดเจน ในหน้าสนับสนุนมีเพียงข้อความเย็นชาว่า ระงับชั่วคราวเนื่องจากละเมิดมาตรฐานชุมชน เธอนั่งนิ่งอยู่บนเก้าอี้ มือยังจับเมาส์ แต่ในตาจ้องจอแน่นิ่งราวกับไม่เชื่อสิ่งที่เห็น เหงื่อเริ่มซึมออกจากหน้าผาก ขณะที่เสียงนาฬิกาบนผนังดังติ๊กตอก กดทับทุกจังหวะลงในความกังวลที่ก่อตัวในใจเธอ มีบางอย่างกำลังจะมา และนี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่เธอรู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถควบคุมเกมได้อีกต่อไป เช้าวันที่ 4 ทันทีที่เธอเปิดโทรศัพท์ กล่องข้อความก็เต็มไปด้วยลิงก์และคอมเมนต์แฝงนัยยะหนึ่งในบิวตี้บล็อกเกอร์ชื่อดังของไทย ผู้ที่เคยร่วมงานกับแบรนด์ใหญ่หลายเจ้า ได้โพสต์วิดีโอยาวเกือบ 15 นาที กล่าวถึงร้านค้าออนไลน์ที่ขายเครื่องสำอางโดยไม่มีความโปร่งใสหลายราย แม้ในคลิปจะไม่ได้เอ่ยชื่อเธอโดยตรง แต่ในวิดีโอก็มีการตัดภาพหน้าร้านของเธอที่มีลายน้ำจางๆอยู่ตรงมุมภาพ เธอจำได้ชัด นั่นคือภาพจากไลฟ์สดเมื่อสัปดาห์ก่อนของตัวเอง ใต้คลิปนั้น มีบัญชีผู้ใช้หลายร้อยรายเริ่มพิมพ์ชื่อเธอ พูดถึงออเดอร์ที่ผิดพลาด และกล่าวหาว่าสินค้าที่ได้รับไม่ตรงตามที่โฆษณาไว้ นันติกาเริ่มตื่นตระหนกอย่างแท้จริง เธอโทรหาทีมงาน พยายามติดต่อบล็อกเกอร์คนนั้นเพื่อชี้แจง แต่ไม่มีใครรับสาย ความรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังหันหลังให้เธอ ทั้งที่เมื่อวาน เธอยังถูกเรียกว่าราชินีแห่งการรีวิวเครื่องสำอาง อยู่เลย พอเข้าสู่วันที่ 5 ขณะมาถึงหน้าร้าน เธอก็ได้รับซองจดหมายจากรปภ.หน้าตึกข้างในคือจดหมายแจ้งอย่างเป็นทางการจากเจ้าของพื้นที่ ตั้งแต่เดือนหน้า ค่าเช่าจะเพิ่มขึ้นเป็น1เท่าครึ่ง หากไม่ตกลง ต้องย้ายออกภายใน 10 วัน เธอโทรกลับไปอย่างเดือดดาล แต่ปลายสายกลับพูดเสียงเรียบว่า มีคนพร้อมจ่ายมากกว่าแล้วครับ หวังว่าคุณจะเข้าใจ มือนันติกากำซองจดหมายแน่นจนยับยุยี่ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่มันคือโดมิโนที่เหมือนถูกจัดวางไว้ล่วงหน้า ล้มลงทีละชิ้น ทีละวัน จนเธอแทบหายใจไม่ทัน คำพูดของชายชราที่ศาลวันนั้นแล่นว่าเข้ามาในหัว แต่เธอก็รีบส่ายหน้า พยายามผลักมันทิ้ง เธอยังไม่พร้อมจะเชื่อว่า สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด อาจมีสาเหตุมาจากอะไรที่ใหญ่กว่านั้น วันที่ 6 เหมือนหยดน้ำสุดท้ายที่ล้นขอบแก้ว แฟนเพจของนันติกาถูก report จำนวนมากแบบไม่ทันตั้งตัว โพสต์เก่าๆถูกขุดขึ้นมา คอมเมนต์เชิงลบหลั่งไหลไม่หยุด หลายคนเล่าว่าเคยแพ้สินค้า บางคนโพสต์รูปใบเสร็จ รูปสินค้าที่ใช้แล้ว พร้อมคำเรียกร้องให้บอยคอตกลุ่มธุรกิจออนไลน์ขนาดใหญ่ที่เคยยกย่องเธอว่าเป็นไอคอนความสำเร็จ บัดนี้กลายเป็นพื้นที่แพร่ข่าวเสียหายเร็วที่สุด ชื่อร้านของเธอถูกรวบรวมไว้ในลิสต์ร้านที่ควรระวังก่อนสั่งซื้อ แอดมินกลุ่มรายหนึ่งถึงขั้นเขียนโพสต์แยก วิเคราะห์ตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับแหล่งที่มาของเครื่องสำอางที่เธอนำเข้า แม้เธอจะพยายามอธิบาย โพสต์ชี้แจง ไลฟ์สดเพื่ออธิบายความจริง แต่ไม่มีใครเชื่อ คอมเมนต์ทุกอันถูกกลบด้วยถ้อยคำเสียดสี โกรธเคือง และแสดงความผิดหวังอย่างเห็นได้ชัด คืนนั้น เธอนั่งอยู่ลำพังในห้องทำงาน รอบข้างมืดสนิท มีเพียงแสงจากหน้าจอแล็ปท็อปที่ส่องสว่าง เหมือนมีบางอย่างในใจเรียกร้อง เธอจึงเปิดวิดีโอเก่าที่เพื่อนถ่ายไว้ตอนที่ไปศาลวันนั้น เธอตั้งใจจะย้อนดูภาพขององค์เทพเพื่อลองดูว่าเธอเตะถูกตรงไหน แต่เมื่อคลิปเดินไปถึงจังหวะนั้น เธอกลับชะงักนิ่ง ใบหน้าของเธอเองเย่อหยิ่ง เย็นชา และเต็มไปด้วยแววท้าทายปรากฏขึ้นชัดเจน เสียงหัวเราะของเธอดังชัดทุกถ้อยคำ จะอะไรนักหนา ฉันจ่ายก็ได้ ด้านหลังภาพนั้น คือชายชราผู้ดูแลศาลยืนเงียบ สายตาไม่ละไปจากเธอแม้แต่วินาทีเดียว ทันใดนั้น ไฟในห้องดับวูบ ทุกอย่างตกสู่ความมืดมิด เหลือเพียงแสงวูบวาบจากหน้าจอโทรศัพท์ที่ร่วงลงพื้น นันติกาสะดุ้ง นั่งกระดอกตัวสั่น เหมือนหัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะ เธอปล่อยโฮไม่ใช่เพราะร้านพัง ไม่ใช่เพราะชื่อเสียงที่สูญสลาย แต่เพราะนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เธอรู้สึกกลัวความกลัวที่ว่างเปล่า ไม่มีรูปร่าง แต่บีบแน่นจนแทบหายใจไม่ออก เช้าในอุดรธานียังมีไอหมอกเจือเย็น แสงแดดอ่อนแรกของวันลอดผ่านพุ่มใบของต้นโพแก่ ส่องลงบนลานกระเบื้องเก่าหน้าศาลเจ้าเล็กๆข้างตลาดกลางคืน เช้าวันนั้น ไม่มีใครจำได้ว่าผู้หญิงในชุดเรียบง่าย ก้มหน้าต่ำ เดินถือถาดเครื่องสักการะที่มีทั้งดอกไม้สด ผลไม้ ขนม และรูปปั้นเทพใหม่ที่ห่อด้วยผ้าขาว คือใคร เธอคือนันติกา ผู้หญิงที่เคยหัวเราะเยาะสถานที่แห่งนี้ เธอไม่พกกล้อง ไม่ถ่ายรูป ไม่แต่งหน้า ไม่มีกระเป๋าแบรนด์เนม ไม่มีโทรศัพท์ไลฟ์สดในมือ มีเพียงหญิงสาวธรรมดาคนหนึ่ง ด้วยแววตาเหนื่อยล้าและใบหน้าซูบซีดกลับมายังสถานที่ที่เธอเคยเอ่ยถ้อยคำโมหัง เมื่อเดินมาถึงหน้าโต๊ะบูชา เธอวางถาดเครื่องสักการะลงอย่างระมัดระวัง จากนั้นค่อยๆคุกเข่าลง พนมมือ โดยไม่เปล่งเสียงแม้คำสักกลิ่นธูปลอยบางเบาไปตามสายลม ควันธูปหมุนวนเป็นเกลียวอยู่หน้ารอบหน้าที่ก้มลึกของเธอ ไม่มีใครเตือน ไม่มีใครรอ แต่เธอยังคงคุกเข่าอยู่อย่างนั้น นานมาก นานจนเหมือนกับว่า เธอหวังให้เวลานั้นเพียงพอจะชำระล้างความผิดทั้งหมดที่เคยก่อไว้ เมื่อกลุ่มควันสุดท้ายจางหายไปในอากาศ นันติกายังคงคุกเข่าเงียบๆ หลับตาพริ้ม แต่ในใจกลับปั่นป่วน เสียงฝีเท้าช้าๆดังขึ้นจากด้านหลัง แล้วหยุดลงใกล้ตัวเธอมาก เธอลืมตา ค่อยๆหันกลับไป ชายชราผู้ดูแลศาลยืนอยู่ตรงนั้น เสื้อผ้าสีหม่นยังคงเป็นชุดเดิม มือถือไม้กวาดไม้ไผ่เล็กๆที่หยุดอยู่กลางลาน ดวงตาของเขาไม่แสดงความตกใจ ไม่แสดงความตำหนิ มีเพียงแววตาสงบนิ่งของคนที่เคยเห็นการเปลี่ยนแปลงของผู้คนมานักต่อนัก นันติกาก้มศีรษะต่ำลง ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะพิธีกรรม แต่เพราะเธอไม่กล้าเผชิญหน้า เสียงของเธอขาดห้วง สั่นเครือราวกับไม่อาจควบคุมได้อีกต่อไป หนูไม่เคยเชื่อแต่ตอนนี้หนูเข้าใจแล้ว หนูอยากเริ่มต้นใหม่ ชายชรายังคงยืนอยู่เช่นเดิม ผ่านไปพักใหญ่ เขาจึงพยักหน้าเบาๆ แววตาดูอ่อนโยนขึ้น ไม่ใช่เพราะการสำนึกผิด แต่เพราะเขาเห็นบางอย่างกำลังพลีบานอีกครั้งในตัวหญิงสาวที่เคยหลงทาง ไม่มีคำให้อภัยใดเอื้อนเอ่ย แต่ความเงียบในวินาทีนั้นกลับมีความหมายลึกซึ้งกว่าทุกถ้อยคำ นับจากวันที่เธอคุกเข่าหน้าศาลและพูดขอโทษอย่างจริงใจ นันติกาก็ไม่กลับไปสู่โลกของแคมเปญธุรกิจอันครึกโครมอีก เธอปิดแฟนเพจหลัก หยุดการโฆษณา ไม่ไลฟ์สดทุกคืนอีกต่อไป ร้านค้าออนไลน์ถูกรื้อใหม่ให้เล็กลง เหลือเพียงไม่กี่สินค้าที่เธอเคยเลือกเอง ทดสอบเอง และเชื่อมั่นด้วยหัวใจ ลูกค้าใหม่มีไม่มาก แต่ลูกค้าเก่ายังคงทักมา ถามไถ่และสั่งของอย่างสม่ำเสมอ พวกเขาบอกว่า พี่ยังเชื่อในตัวหนู เพราะหนูเปลี่ยนไปแล้ว และสำหรับนันติกา ข้อความแบบนั้นมีค่ามากกว่าสัญญาทางธุรกิจใดในอดีต ทุกเย็น ยามแสงอาทิตย์ลับขอบฟ้าหลาดกลาดกลางคืน ผู้คนมักเห็นหญิงสาวคนหนึ่ง ถือถุงเล็กๆในมือ เดินไปแวะตามแผงขายของทีละร้าน เธอไม่ได้ซื้ออะไรแต่ฝากกล่องครีม แท่งลิปสติก หรือมาสก์หน้าเล็กๆไว้ให้คุณยายที่ขายข้าวเหนียว ขายปลา หรือผักพื้นบ้าน คนเหล่านั้นที่เคยเงียบมองเธอคุกเข่าเมื่อปีก่อน วันนี้ยิ้มรับของพร้อมคำขอบคุณและจับมือเธอเบาๆอย่างอบอุ่น ไม่มีใครถามว่าเธอทำไปเพื่ออะไร และเธอก็ไม่เคยอธิบาย แต่ในทุกก้าวย่างเงียบๆกลางตลาดนั้น บางทีตัวเธอเองก็รู้ดี การค้าแบบหนึ่งอาจไม่สร้างกำไร แต่กลับมอบความสงบสุขให้หัวใจได้อย่างแท้จริง บนโต๊ะทำงานไม้เก่าที่เธอยกมาตั้งในห้องเช่าเล็กๆใกล้ตลาด มีแผ่นกระดาษเขียนมือแผ่นหนึ่งติดอยู่ขอบเริ่มม้วนเพราะแสงแดด ไม่มีใครร่ำรวยไปกว่าคนที่รู้จักก้มศีรษะในเวลาที่ควร ตัวอักษรถูกเขียนด้วยหมึกสีดำ เส้นหมึกไม่เรียบ แต่มั่นคงอย่างข้อความเตือนใจ ใครมาเยือนก็ถาม ใครได้อ่านก็นิ่ง เพราะไม่ใช่ทุกคนจะเคยผ่านบทเรียนที่เจ็บปวดพอจะเข้าใจว่า บางครั้งแค่ความหยิ่งเพียงครั้งเดียวก็ทำให้สูญเสียทุกอย่าง และแค่การยอมลดตัวลงให้ถูกเวลาก็เพียงพอจะรักษาทุกอย่างไว้ได้ตลอดชีวิต วันนี้นันติกาไม่ใช่ไอคอนแห่งความสำเร็จบนโลกออนไลน์อีกแล้ว แต่เธอใช้ชีวิตช้าลง เบาลง และสงบมากกว่าทุกช่วงเวลารุ่งโรจน์ในอดีต เธอเข้าใจแล้วว่า ชื่อเสียงไม่ใช่สิ่งที่ควรยึดไว้ไม่ยอมปล่อย สิ่งที่ควรรักษาไว้จริงๆ คือหัวใจของผู้คน และในใจคน ความถ่อมตนคือหลักฐาน หลักฐานของความรุ่งเรือง และของความสงบสุขที่เธอตามหามาทั้งชีวิต ซึ่งวันนี้ เธอเพิ่งได้สัมผัสอย่างแท้จริง นันติกาเคยเชื่อว่าความสำเร็จมาจากกลยุทธ์ ทักษะ และความพยายามของตนเอง แต่หลังจากสิ่งที่เธอได้เผชิญทั้งหมด เธอเข้าใจแล้วว่า ไม่ว่าเก่งแค่ไหน ไม่ว่าได้รับการชื่นชมมากเพียงใด หากในใจขาดความเคารพ ทุกอย่างก็สามารถพังทลายได้ในพริบตาเดียว บทเรียนที่เธอได้เรียนรู้ และเป็นสิ่งที่เธอเตือนตัวเองในทุกๆวันก็คือ ความหยิ่งผยองอาจทำให้คนตาบอด แต่ความถ่อมตนกลับเปิดประตูที่ไม่มีใครคาดถึงได้เสมอ คำพูดที่ขาดการไตร่ตรอง การกระทำที่ไร้มารยาทแม้ดูเล็กน้อย แต่ก็สามารถตามมาด้วยผลลัพธ์ที่คาดไม่ถึง และหลายครั้ง สิ่งที่เราดูถูกที่สุด กลับกลายเป็นบททดสอบจิตใจที่ลึกที่สุด การเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เพราะงมงาย แต่เพราะมันเป็นวิธีที่ทำให้เรารู้จักขอบคุณ รู้จักเกรงกลัว และรู้จักใช้ชีวิตอย่างถูกต้อง เพราะสุดท้ายแล้ว มีบางอย่างที่ไม่อาจวัดค่าได้ด้วยเงิน แต่สัมผัสได้ด้วยใจที่จริงแท้เท่านั้น คุณลุงคุณป้าเคยเห็นใครบ้างไหมที่เคยดูหมิ่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้ววันหนึ่งต้องจ่ายด้วยอาชีพ ด้วยครอบครัว หรือด้วยความเชื่อใจจากคนรอบข้าง บางเรื่องดูเหมือนบังเอิญ แต่เมื่อเชื่อมโยงเข้าด้วยกัน เราจะตกใจเมื่อพบว่า ทุกการกระทำ ทุกคำพูด ทุกท่าทีที่เราทิ้งไว้ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่เคยสูญเปล่า แค่รอเวลาที่เหมาะสมจะย้อนกลับมาเตือนเราเอง เหมือนกับนันติกาหญิงสาวที่เคยเชื่อว่าความสำเร็จทั้งหมดมาจากไหวพริบและเทคโนโลยีแต่ท้ายที่สุดเธอก็ต้องเรียนรู้ที่จะก้มศีรษะไม่ใช่เพราะใครบังคับแต่เพราะหัวใจของเธอเองรู้แล้วว่าบทเรียนได้มาถึงจุดสิ้นสุดแล้วนั่นแหละคือช่วงเวลาที่เรารู้ว่ากฎแห่งกรรมไม่ต้องมีใครสั่งสอนเพราะเมื่อมันมาถึงเราจะเข้าใจเองโดยไม่อาจหลีกเลี่ยง หากเรื่องราวนี้ทำให้คุณลุงคุณป้าชุกิจขอให้ช่วยแชร์ออกไปเพื่อให้คนรุ่นใหม่ได้มีโอกาสย้อนมองตนเองไม่ใช่เพื่อให้กลัวแต่เพื่อจะใช้ชีวิตอย่างช้าๆอย่างรู้คุณและอย่างมีเมตตาต่อกันรู้จักเคารพผู้ใหญ่รู้จักวางความนอบน้อมไว้ให้ถูกที่สิ่งเหล่านี้บางครั้งก็กลายเป็นเครื่องป้องกันภัยที่มั่นคงที่สุดของชีวิตมนุษย์ และอย่าลืมกดติดตามช่องสุขใจในบั้นปลายเพื่อรับฟังเรื่องราวกรรมดีกรรมร้ายที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตประจำวันเรื่องเล่าที่ไม่หวือหวาไม่แต่งแต้มแต่มีพลังพอจะสะกิดหัวใจและลึกพอจะทำให้เราย้อนมองตัวเองอีกครั้ง